ก็ต้องขอสวัสดีกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมก็อยู่ในการ BoatKunG CH นะครับแล้ววันนี้นะครับผมจะมา cast เกมทุยวันนี้ผมจะมารีวิว mod อีกเช่นเคยนะครับก็นี่ก็เป็น part ที่หกแล้วนะครับการรีวิว mod ของผมนะครับและ mod นี้นะครับคือ mod เอ่อมังกรนะครับแต่ผมเท่าที่ผมดูนะมันไม่มี mod ไม่มีมังกรเลยนี่ นะครับผมเลื่อนไปหน้าสองมันก็ไม่มีมังกร มีแต่พวกนี้นะครับผมก็เลยจะเอาเออนี่ไงเจอแล้วเดี๋ยวผมลองเสกไข่ดูก่อนนะผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร ง้อมันคือ เคยใครที่เคยดูหนังไอ้เจ้าเรื่องนี้นะครับที่มันเป็นมังกรและพระเอกนะครับไปเจอเจ้าตัวนี้นะครับมันคือมังกรในตำนานนะครับ และเจ้าพระเอกก็ไปเจอนะครับแล้วมันก็ ยอมให้ขี่หลังมานะครับก็ แล้วทำไมอันนี้มันไม่ยอมโอ้ก็มีหลายสีเหมือนกันนะเนี่ย ก็นะครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิว mod เจ้าตัวนี้นะครับก็เรามาดูเรามาทุยเรามาดู ชิ้นแรกกันก่อนเลยนะครับ Diamond Dagger เหรอ น่าจะใช่นะครับ damage ห้านะครับมันจะสั้นสั้นยึดจู <laughs> นะครับก็ ดาบเพชรธรรมดาก็คืออย่างนี้นะครับก็ เปรียบเทียบกันแล้วมันคนละชั้นเลยนะครับก็ เดี๋ยวผมขอเก็บไข่ไว้ข้างในก่อนแล้วก็ชุดเกราะนะครับก็ไม่เห็นมีอะไรนะครับเท่าที่ดูชุดเกราะ โอ้โหแล้วดูโคตรน่าเกลียดเลยครับก็ ผมจะเอาดาบทุกอย่างมาเปรียบเทียบกันนะครับก็ แบบนะดาบไม้ก็คงจะเห็นแล้วนะครับก็ไม่ต้องเปรียบเทียบหรอก ก็นะครับอันนี้ผมเปรียบเทียบให้ดูนะครับดูที่ตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับตรงนี้ ว่ามันมีเอ่อสั้นยาวเท่ากันหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะลอง ทดลอง damage ด้วยม้าเอานะครับดาบไม้ผมไม่ทดลองหรอกปล่อยมันนะครับเพราะดาบไม้มันก็ตามปกติของมันนะครับก็ปล่อยมันครับเอ้าเมื่อกี้บอกว่าดาบหินออกไปใช่ไหม ก็ลองเสกม้าดูครับอีและเจ้านี่เราตีได้ไหมได้เว้ย ตีมันเดิน เดี๋ยวค่อยเสกมาให้ดูใหม่นะครับ ก็เราลองเสกม้าออกมาหนึ่งตัวโอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย ความแรงนะครับผมว่าดาบเพชรยาวน่าจะแรงกว่าเยอะเลยนะครับก็นี่นะครับดาบเพชรสั้นนะครับลองลองตีกันดูว่าจะกี่ครั้งนะครับหนึ่ง สอง สาม สาม ลบที่สี่ก็สี่ครั้งนะครับแล้วเรามาดูดาบเพชรยาวกันมั่งนะครับก็หนึ่งสองสามสี่ โอ้เอาสี่เหมือนกันเหรอ อันนี้ครับก็ Gotcher Iron อะไรไม่รู้ Gotcher Iron Sword นะครับก็ลองเสกมามาสองตัวปุ๊บลองใช้ดาบ อันยาวมันไม่ใช่ดิอันนี้มันคือดาบอันยาวได iron นะครับอุ้ยสามทีอ่ะ หนึ่ง สอง สาม เฮ้ยมานี่ อาจจะแหลกๆหน่อยนะครับก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ เพราะผมเสกม้ามานะครับมันก็เลยแหลกนะครับ เสียงโทรศัพท์ผมไม่ต้องไปสนใจนะครับอย่างอื่นเดี๋ยวใครที่ลงมอดมาก็ไปดูกันเอาเองนะครับอย่างอื่นผมไม่ขอรีวิวให้ดูนะครับเพราะว่า เรารีวิวดาบเอ่อเหล็กกับ iron ไปนะครับมันไอ้นี่ที่สุดแล้วนะครับแรงทั้งสองอย่างนะครับก็เจ้า God Dagger นะครับ ทอง dagger สโตสโต dagger นะครับเราไม่ขอรีวิวให้ดูนะครับก็ ชุดนี้นะครับเซตนี้เอาออกไปก่อนเลย แล้วเราจะมาเอาเอาไข่มังกรให้ดูนะครับก็ เราลองเอานี่มามันคือกระบองนะครับกระบองเอาไว้จัดการพวกเนี้ย พวกไข่มังกรนะครับก็ลองเสกตัวเมื่อกี้ตัวสีดำนะครับที่ผมเสกให้ดู แล้วเรามาดูตัวนี้กันบ้างปั๊บมันคือตัวที่มันทำอะไรไม่ได้เลยอะครับ แล้วเราจะขี่มันยังไงอะ ผมก็ไม่เข้าใจ เรามาดูตัวแดง งอ เออมันคือคู่ปรับของตัวนั้นปะน่าจะใช่นะถ้าที่ผมเคยดูหนังมานะครับ ผมขอลองใช้หน้าไม้หน่อยนะครับ หน้าไม้หรือเทนูหน้าไม้นะครับ อ้าวยิงไม่ได้ดอกแหลกครับ <laughs> การที่จะขี่มันจะทำยังไงล่ะใครรู้นะครับก็ช่วยบอกผมด้วยนะครับคอมเมนต์บอกที่ใต้ description ได้เลยนะครับ ให้กินให้กินยังไงเอ่ย หรือว่าเราต้องใช้อ่านนะ ไม่รู้นะครับ ก็ ผมยังไม่เคยโดนเจ้าพวกนี้ตีเลย อ้าวไม่ได้เหรอ ก็ไม่เป็นไรครับก็ เรามารีวิวให้ดูนะครับว่ามันมีของอะไรมั่งนะครับเอ้ยเราไปซีเราจะให้ดูตัวเขียว นี่นะครับก็ตัวเขียวมันจะตัวเล็กหน่อยนะครับก็ ง่ายๆครับมอดนี้นะครับมีแค่นี้แหละครับก็มีแต่หน้านี้นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับใครที่อยากเล่นมอดนี้นะครับก็สามารถไปโหลดเล่นกันได้นะครับก็ลิงก์จะอยู่ใต้ description อีกเช่นเคยนะครับเหมือนคลิปที่แล้ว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 เลยนะครับก็ฝากกดไลค์และกด subscribe channel นี้ด้วยนะครับมันคือ channel ใหม่ของผมนะครับผมจะรีวิวพวกเอ่อ mod Minecraft หลายๆอันเลยนะครับก็ใครอยากได้ mod ดีๆหรือว่าอยากสนุกนะครับก็ดูคลิปผมได้นะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรแล้วครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บาย ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับฝากกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะ